สบายดีทุกคน
สบายดีจ้าทุกคน
บ่ฮู้ว่าทุกคนสบายดีกันหรือบ่ที่ว่าได้เข้ามาเบิ่งคลิปของพวกเรา
<chuckles> น่าจะสบายดีกันหมดทุกคนนั่นแหละ <chuckles>
อ่าทุกคนมื้อนี้ก็ซาโซว่าอยากจะมา reaction อีกแล้วอืมถ้าสมมุติว่าบ่าวพิมพ์กับซาโซได้ไป ไปหยังก็ไปเที่ยวประเทศไทยแล้วไปเจออาหาร streetfood
แม่น ซึ่งเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันจ้ะ
อืมที่ว่าเราอยากจะไปอืมแล้วเราจะมีความรู้สึกนั้นได้นะในนามที่ว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ว่าเฮ็ด
ได้ไปกิน
YouTube เกี่ยวกับอาหารไทยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าว่าได้ไปเจอ
แม่น
streetfood อยู่ที่เมืองไทย เป็นการขายอาหารคั่วอาหารทำอาหาร ให้พวกเขาได้เห็นแบบสดๆเพียวๆนะแบบบ่ต้องมานั่งเบิ่งคลิปอันนี้ แต่ว่ามื้อนี้เรานั่งเบิ่งคลิปไปก่อนอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งความรู้สึกกับ reaction ของเราว่าเราจะเป็นแบบใดนะทุกคนอ่าซาโซก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็ขอฝากให้ทุกคนกด
Subscribe <chuckles> แล้วก็กดไลก์ให้เราด้วยทุกคน คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ซาโซกับฮิมและที่สำคัญอย่าลืม อย่าเอ่ออย่าข้ามโฆษณาของเราเด้อทุกคน <chuckles>
อย่าลืมข้ามโฆษณาเฮ้อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้พวกเราเด้อเด้อไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมกันทุกคนว่าพิมพ์ได้รวบรวมมาให้ซาโซแล้วนะ
ไป
อ่า
อืม
เริ่มต้นโดยอันนี้ซาโซหูบอกว่าถนนยัง
เยาวราชแม่นบ่
อ่าเยาวราช
พอจะจื่ออยู่เพราะมันสิป้ายแบบเอกลักษณ์ของมัน
เป็นท่าน แม่น อืม
โอ้ คนหลายเนาะ
นี่อันนี้คือของโปรดเลย
แม่
ปลาหมึก
แต่ก็ยังบ่เคยกินหมึกกระดองนั้น
ย่าง แม่น บรรยากาศที่เยาวราชกับโซล่าก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ
แม่น ครึกครื้นแรงเนาะบ่พิมพ์เนาะ
แม่น
น่าจะมีคนทุกมื้อเลยบ่นี่เนาะ
แม่น
บ่ว่าจะเป็นจันทร์อังคารเด้อ
อันนี้เม็ดเนี่ยก็ซาโซเม็ดเกาลัดอ่ะเขาเอิ้นเม็ดก็เขาก็บ่เคยกินดอก
ยังว่า
นี่อันนี้เลยกำลังดังนะ
โอ้โกโก้อาม่า
โกโก้อาม่าอันนี้เราก็อยากลองกินนะทุกคน
เดี๋ยวเราไปลองเฮ็ดเบิ่งดู
แม่นเอาแกะสูตรดีๆได้ซาโซเพราะว่าโกโก้อาม่านี่มีหลายคนไปรีวิวแหงคนดังหลายคน
บ่
เพราะว่าเป็นโกโก้ที่แบบเข้มข้นเนาะเข้มข้นที่สุดเหนียวที่สุดอ่ะบ่
อืม ว้าว ก็น่าแซ่บแท้เด้อทุกคน
นี่แหละก็คือแบบสิ่งที่ว่าเราอยากจะไปเห็นทุกคน ก็คือแบบเขาจะเฮ็ดแบบสดๆเลยนะคือตัวอย่างโกโก้ของอาม่านี่เพิ่นก็จะแบบอายุหลายแต่ว่าเพิ่นก็ยังแบบสามารถเฮ็ดได้ถึงขนาดนี้หั้นนะเป็นความชำนิชำนาญเนาะ
อืม แม่น แบบ แม่น แบบขายมาหลายปีแล้วรู้ ก็
อืม
อ๋อ น่าจะมีลูกค้าหลายเนาะ เพราะเจ้าเฮ็ดเตรียม
อืม
จอกต่อจอก ต่อจอกไว้เลย
นี่นมสดโกโก้ลาดโอ้ยเห็นบ่ทุกคน
น่ากินแท้
อืม
ขายแต่โกโก้อย่างเดียวเลยเนาะบ่พิมพ์เนาะ
บ่ฮู้ว่าแก้วหนึ่งเท่าใดแม่นบ่ฮู้ว่าแก้วหนึ่งเท่าใดเพราะว่าใส่โกโก้แบบจำนวนหลายกันเลยเนาะแล้วก็นมข้นหยังต่างๆนะทุกคน
แม่น โอ้ คนต่อแถว
นี่ คนเยอะมากอ่าของขาวมานี่ทุกคน
อืม
<laughs> เบิ่งของหวานไปก่อนมาเบิ่งของขาว
เห็นแล้วก็กลืนน้ำลายพร้อมเลย
สลับกัน อ่าของแท้เลยนี่
ปลาหมึกย่าง
หมึกย่างราดน้ำจิ้มแบบ
แม่น
จัดๆหนักๆเลยทุกคน
นักท่องเที่ยวผู้ใดก็คือมีความสุขแท้ว่าทุกคน
โอ้โหปลาหมึกแต่ละตัว พวกเราเบิ่งออกเลยว่าปลาหมึกนี่คือสิสด
นั่นแหละ
สดจริงๆเลยบ่บ่บ่คือปลาหมึกที่ว่าอันคลิปหนึงที่ว่าเราเคยซื้อมาปิ้งนะปิ้งไปแล้วเละไปทุกคน
<gasps> ปิ้งไปแล้วแบบ
อ่า
เละไปกับอันทานเลยทุกคน
ความตั้งใจที่ว่าเราอยากจะปิ้งปลาหมึกแล้วนี่มาหั่นแบบนี้นะมันจะงามมันจะน่าแซ่บแต่ว่าเรามาปิ้งแล้วมันเละมีคลิปหนึงที่เราเฮ็ดนะทุกคนอ่ะซาโซคันถ้าว่าได้ไปนี่จะเป็นเอ่อจะมีความรู้สึกแบบประมาณใด
แม่นๆ ต้องเล็งไปหาเมนูปิ้งย่างมีก่อนหมู่ทุกคน
ทางทะเลแม่นบ่
แม่น
อ่าส่วนหลายที่ว่าเข้ามาขายนี่เป็นเครื่องทะเลที่แบบนี่ก็เขากองกองรวมกัน
อืม
แบบเต็มฮ้านเลยหั้นนะซาโซถ้าเราได้เลือก
แม่น
อ่านี่ก็เจ้าดังเลย
แม่นหยังนี่
ที่บ่าวพิมพ์ได้เห็นมาปาท่องโก๋บ่
อ๋อ
แบบเขาจะทำแบบสดๆอะซาโซแม่นบ่จะนวดแป้งทอดทุกอย่างคนแน่นฮ้านเลยอ่า
อ๋อ แบบนัวสดๆเลยซั้นๆเนาะ
แม่นเพราะว่าคลิปที่บ่าวพิมพ์ได้เตรียมมาให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันนี่ก็จะเป็นอัน
คือมีร้านดังหลายแม่นบ่
แม่นฮ้านดังหลายแล้วก็เป็นคลิปที่อยากจะเน้นการทำอาหารให้เห็นพร้อมบ่แม่นว่าสักบ่แม่นว่าขายแบบข้าวแกงแบบสำเร็จ
อืม
อ่าถ้าคั่วมาแล้วนะ
มันมีวิธีเฮ็ดแล้วก็
บ่าวพิมพ์แม่นๆๆๆอยากอยากเห็นบรรยากาศแบบตอนพ่อครัวทำอาหารแด่นี่
เฮ็ดสดๆเลย อืม
เห็นบ่
น่าแซ่บแรงทุกคน
ถือว่าฟูพองเนาะ
<gasps> ปีกรอบแรงแม่น
เรื่อง มันจะต่างจากปาท่องโก๋บ้านเราแบบใดเราก็บ่รู้ดอกทุกคนเพราะว่ารสชาติเราก็บ่เคยกินนะแต่ว่าเอ่อแต่ก็อยากลองหั้นแหละนี่
<chuckles> แม่น แบบขายดีจนว่า
แม่น
แบบบ่ทันเลยนะทุกคน อู้ กรอบแรง
นี่
อือ
อ่าต่อมานี่ก็น่าจะเป็นหยังก็เอิ้นหมึกทอดหยังก็ซาโซเขาใส่แป้งหลายๆนะแล้วพิมก็
อิหยัง บ่รู้
จำชื่อบ่ได้
เดี๋ยวๆ เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวซัวๆน่าจะจื่อได้
อืม แต่ว่าอันนี้คนดังมากินหลายมันจะได้ถ่ายรูปคู่เห็นบ่ส่วนหลายก็คลิปที่เอามานี่ก็
น่าจะรู้ อืม อันนี้มัน แม่นหยังนี่
เขาเอิ้นว่าหมึกทอด
ไข่หมึกสิ
จักอย่างไข่หมึกทอดจักอย่างนี่แหละว่าพิมก็จื่อชื่อบ่ได้อ่านี่แล้วก็ใส่ตกแต่งหยังก็จอกโดยแก้วเนาะเพิ่นน่ะใส่จานน่ะใส่ใส่ถ้วยบ่
ถ้วยพลาสติก
เอ่อถ้วยพลาสติกอ่าซึ่งว่าเขาจะใส่เป็นอันน่ะเอ่อราดน้ำจิ้มนะโอ้โฮแบบจุกๆเน้นๆเลยทุกคนน่ากินมาก
กับน้ำจิ้มราด อืม น้ำจิ้มแบบฉ่ำแรงทุกคน
เพราะว่าหมึกที่ว่าเราสังเกตเนี่ยเนาะซะส่วนเนาะเวลาเขาผ่าออกมาน่ะมันจะมีความแบบกรุบๆนุ่มๆนะ
แม่นๆ เนื้อแบบ
อืมคือสิกรุบๆนุ่มๆดีอืมนี่เมนูหลายแรงที่ว่าเขาโชว์ให้เบิ่งนะแต่ละร้านนี่ที่ว่าแบบ
แบบขาวแรง มันแต่ร้านเด็ดๆดังๆทุกคนเครื่องนี่แบบเต็ม
อืม แม่น
รู้เลยว่าได้ขายดีหั้นน่ะ
อืม
โอ้ หอย
อันนี้มันหอยแครงหรือหอยหยังเกาะเอิ้นตัวตัวใหญ่กว่าหอยแครงนะบ้านเราเอิ้นหอยหยังเกาะ
หอยคาง
หอยคาง
กะแท้
แม่นอะซะโซ
แม่น
อ่านี่
ก็งงคือกันตัวหอยน้อยน่ะแม่นเอิ้นหอยแครง
ผัดกะเพรา บ่แม่น
ถ้าเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาเอิ้นหอยคางว่าซั้น
อืม
กระเพาะปลาวะนี่
อ๋อกระเพาะปลา
อืม
น่ากินแฮงทุกคน กระเพาะปลานี่เฮา
บ้านเรานี่ก็หากินยากทุกคนบ่ค่อย
บ่มีขายดอก
อืม
ส่วนหลายเขาบ่ขาย นี่ โอ้โหน่ากินมาก
อืมอันนี้มันมันมันผัดหอยจ้ะ
ผัดหอยนางรมบ่ราดน้ำจิ้มซอสมะเขือเทศอ่ะ <laughs> อ่านี่แหละอยากให้ซาโซลองลองทำเบิ่งอยากให้จื้อเบิ่งว่าเชฟเขาคั่วแบบใด
แม่นหยังนี่
เออเดี๋ยวอ่าวงไฟแดงเดี๋ยวอยากให้ซาโซเฮ็ดแบบไฟลุกให้เบิ่งอะนะไฟไหม้ห้องครัว
ผักบุ้งไฟแดงว่ะ เฮ็ดปุ๊บนี่ผมบังหน้าหายหมดเลยทุกคน
อ่านี่เตรียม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 
เพิ่นมีน้ำสต๊อกซาเดใช่ว่ะ
อือหือเตรียมเบิ่งวิธีการเนี่ยก็เทอันผักบุ้งลงในกระทะแล้วก็หาจังหวะหลบไฟให้มันได้สันนะคิวให้
อือฮึ
อ่า
เพิ่นคือชำนาญแรงแล้วบ่พิมพ์
อ่านี่เกือบไม่หานเลยทุกคน
เวลาไปซื้อนี่อยู่หน้าร้านคือบ่ได้ทุกคนต้องอยู่ไกล
<laughs> ถ้า ซา ซาโซต้องหาวิธีหลบกันนะว่าจะเฮ็ดเมนูนี้อ่านี่แหละ
ๆยาก
ก็คือแบบเมนูทุกเมนูหรือว่าอาหารแต่ละจุดของอ่าสตรีทฟู้ดเมืองไทยนะทุกคน
แม่น
ถือว่ามีหลากหลายกันเลย
แบบเป็นหน้าแบบดึงดูดหั้นนะบ่พิมพ์เนาะดึงดูดให้ไปเบิ่งไปซิมหั้นน่ะ
อืม แม่นเห็นบ่การคั่วก็แป๊บเดียวทุกเมนูนะถึงว่าจะมีลูกค้าหลายส่ำใดก็ตามแต่
แม่น คนก็ไปท่าหลายเนาะกินหลาย
อ่ะกลับมาเนี่ยก็ของหวานอีกแล้วเมนูก็ดังเมนูนี้ก็ดังแฮงซะโซวัยรุ่นจะไปกินหลายอ่าเดี๋ยวเฮาเบิ่งว่าแม่นหยัง
แม่น ว่า กินซี่นี่น่าจะเป็นชาไทยแล้วนี่
โอ้โฮ อืม
หนมเหนียวว่ะ
บ่บ่บ่ฮู้กันว่าบ่ฮู้นี่เมนูคือกันแต่ว่าเขาจะมีอันหยังเกาะ
น่าจะเป็น
ใส่ข้าว
โกโก้
บ้านเราเอิ้นข้าวจี่อะเมืองไทยเขาเอิ้นขนมปังอะที่ว่าเราใส่ผ้าแล้วเราใส่ไส้เข้าไปอ่า
อ๋อว่ะยังบ่เห็นวิธีเฮ็ดเทื่อเด้อ
นี่ๆๆๆๆเห็นบ่ขนมปังแล้วก็ราดไส้คลิปนี้บ่าวพิมพ์เคยได้เอ่ออันเมนูนี้บ่าวพิมพ์เคยได้มาเฮ็ดอัน reaction ช่องหลักคลิปหนึ่ง
ก็แม่นเขาจะเฮ็ดแบบสังขยาแหละบ่พิมพ์ปังสังขยาจักอย่างค่ะแม่นบ้านเราอ๋อแม่นละปังสังขยา
แม่นๆๆๆเออยันคล้ายๆนั่นแหละ ปังไส้จักอย่างนี่นะแต่ว่าสิ่งที่ว่าเขาทำนี่ก็คือแบบ
อ๋อปิ้งข้าวจี่สดๆนี่จ้ะมันปิ้งเตาถ่านใช่ไหมนี่
จะเป็นแบบแพ็กเกจ อ่า เป็น แม่นเป็นแพ็กเกจที่ว่าสวยงามเลยซะโซหลังจากใส่ไส้แล้วจะมีกล่องใส่นี่เห็นบ่กล่องสีเหลืองที่แม่ค้าใส่เจ้าของร้านก็ใส่นะ
แม่นแล้วนี่คล้ายๆคือแบบเป็นครีม
อืม
ซอสครีมสักอย่าง
ปังสอดไส้ <laughs> บ่ฮู้เมนูดอกทุกคนนี่เห็นบ่
ปังไส้ทะลักเคยได้ยินชื่อนี้อยู่ปังไส้ทะลัก
เออน่าจะแม่นน่าจะแม่น น่าจะแม่นปังไส้ทะลัก
พอซะโซก็เบิ่งที่ว่ายูทูบเขาเจ้าแบบไปกินสตรีตฟูดแบบนี้
อืม เห็นบ่จะมีคนเนี่ยก็เพราะแม่แม่ครัวเจ้าของร้านนี่เข้าใจแบบเฮ็ด
แม่น จะมีรสนมรสชาไทยกาแฟตามเบิ่งนี่โกโก้เห็นแล้วก็อยากไปนำทุกคนแม่น
ทั้งสองเบื้อง อืม ชาไทยเนาะ ชาไทยแบบคุ้นๆ
คล้ายกับแบบว่าให้เป็นคือว่าหนมเหนียวแหละแต่ว่าสูตรน่าจะต่างกันไปตัวนี้
อ่า สิ่งที่ว่าเรามักนะทุกคนก็คืออาหารไทยแต่ละเมนูแบบที่เอามานี่คือแบบเขาจัดแบบบ่หวงเครื่องหั้นน่ะจะ
แม่นให้หลายนะจ๊ะ
ขายเออขายแบบให้หลายกันเลย แล้วก็ใส่กล่องซะอย่างนี้เราก็บ่ฮู้ดอกว่ากล่องหนึ่งกี่ลาเอ่อกี่ลาราคากี่บาทนะเพราะว่า
อืมค่ะ แต่ว่าเห็นแล้วก็แพ็กเกจจิงก็น่ากินทุกคน
แม่นกล่องที่ว่าใส่นี่ก็หลักไปค่าจ้างค่าผลิตกล่องนี่ก็ถือว่าแพงเลยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าขายกล่องเท่าใดนะกล่องหนึ่งก็มีประมาณสองก้อนบ่เนาะ
อืม เห็นแล้วก็เฮ็ดให้เราแบบน่ากินแล้วก็อยากซื้อหั้นน่ะทุกคน
อืม เบิ่งดูเพิ่นจะใส่จักก้อนใส่ไปแล้วก้อนหนึ่งก้อนที่สองอ่าประมาณสองก้อนนะ
น่าจะขึ้นนำคนสั่งเด้หั้นน่ะบ่าวพิม
สองชิ้น เนาะ
ว่าสั่งเอาจักก่อนเอาใส่ได้แด่หั้นน่ะ
นี่ แบบบ่ได้หยุดเลย
แม่น
โอ้มึงแต่ใส่แหละทุกคนยัดใส่ยัดใส่แบบไส้ทะลักแท้ๆเลยแหละนะนี่
น่ากินแฮง
เป็นเมนูของหวานสลับกับของคาวทุกคนเบิ่งไป
แบบมีครบหมดเลยเนาะ
อืมเบิ่งไปแบบเพลินๆ
ย่างกินของคาวแล้วก็มาโละกินของหวานต่อ
อือฮึมาคลิปต่อไปซะโซ
อืม
นี่
อ๋อ น่าจะเป็นกะเพราติหนิ
กะเพราแบบนี่ก็กะเพราแบบหลายกิโลบัดเดียวนะซะโซเขาผัด
อืม
จะบ่แม่นผัดแบบทีละจานทีละจาน
เพิ่นน่าจะมีสูตรตวงไว้เป๊ะๆแล้วนี่
อ่าเห็นบ่ แล้วกะเพราที่ว่าเราเคยเฮ็ดก็คือเราจะเอาหยังก็เอาเครื่องพริกหยังนี่มาผัดก่อนเนาะแต่ว่าเพิ่นจะไปคั่วหมูก่อนแล้วค่อยมาผัดเครื่องเครื่องพริกใส่กับหมู
อืม แม่น
แต่ละสูตรก็เฮ็ดบ่คือกันคือเราเว้านั่นแหละทุกคนคือเราเคยคั่วหั้นแหละ
แต่ว่าชื่อเมนูก็อันเดียวกันผัดกะเพราคือผัดกะเพรา
แม่นๆเมนูเดียวกัน
แต่วิธีการเฮ็ดอาจจะต่างกันนิดหนึ่ง
แม่นๆอืมรสชาติก็อาจจะต่างกันเพราะว่าคนละเชฟคนละครัวพ่อครัว
แม่น อู้ สีสันก็น่าแซ่บน่ากินแรง
อ่านเบิ่งเสื้อบ่กะเพราเนื้อไทยวากิวบ่ว่าแม่นเนื้อวากิว
กะเพราเนื้อ นี่มันเนื้อน่าจะแม่นเดะบ่าวพิม
เนื้อวากิวถือว่าราคาสูงหลายโอ้น่าจะแม่น
อืมแม่น
คือสิแม่นเนาะแบบคล้ายๆเป็นเป็นเนื้อเกรดเกรดดีแล้วเอามาขายก็ราคาอาจจะจะขึ้นนิดหนึ่งจะสูงนิดหนึ่งนี่
แม่น แม่น บ่าวพิมเคยกินแล้วเนื้อวากิว
บ่ๆแต่ว่าได้ยินได้เห็นคลิปเขาเฮ็ดมาเป็นคล้ายๆข้าวแกงอา
โอ้
นี่ของจริงเลยซะโซ
จะบอกต้มแซ่บกบ
ผัดเผ็ดบ่
ผัดเผ็ด
ถ้าว่าพิมพ์จำบ่ผิด
อ๋อ น่าจะแม่นผัดฉ่าแล้ว
นี่ผัดเผ็ด ผัดซ่าเนาะผัดซ่ากบผัดเผ็ดกบผัดซ่ากบนี่แหละอืมเพราะว่ามีกระส่าย
เห็นแล้วก็กลืนน้ำลายไปนำเลยทุกคน
อืมนี่เขาจะไปผัดรวมกันเลยพร้อมกับเครื่องเลยเครื่องผัดรวมกับกบเนื้อกบนะเติมน้ำสต๊อกอ่านี่แหละ
น่าจะเฮ็ดจานต่อจานเลยเนาะบ่าวพิมเนาะ บ่ได้เฮ็ดปะไว้เดะ
แม่น
อืม
นี่ใส่มาม่านำซะโซ
อ้อใส่หมี่นำ หือ
ใส่มาม่านำงงบ่
แม่น ผัดฉ่ามาม่ากบซี้ว่ะ ใส่กะเพรา
บ่ฮู้เลยนะทุกคนคอมเมนต์บอกเราได้เมนูนี้แบบเราก็บ่เคยเห็นมันถือว่ามันมันมันแปลกหลาย
น่าไปลองเฮ็ดกินเดะนะ แม่น ๆ
เอากบมาผัดใส่กับเส้นมาม่านี่แล้วก็โรยโดยหมูกรอบบ่
ว้าว
นี่
หือ
บ่ฮู้ว่าชื่อเมนูหยังทุกคนคอมเมนต์บอกบ่พิมพ์ซะโซ <laughs> อ่ะมาวันนี้ไปต่อกันคลิปต่อไปนี่โซ่ลองเดาเบิ่งอันนี้แม่นหยังนี่
หือ
เข้าเอิ้น
พวก ต้มแซ่บเสีย
บ่แน่ใจคือกัน <laughs> เพราะพิมก็บ่
มีไข่นี่มัน เนี่ยต้มหยัง กวางจักอย่าง
ต้มเครื่องในไก่บ่
น่าจะแม่นต้มแซ่บน่ะแต่บ่รู้ชื่อ
อืมทุกคนแบบเบิ่งแม่ค้าเจ้าของร้านก็
แม่น เฮ็ดแบบชำนาญขนาดเลยทุกคน
อืม เห็นบ่เครื่องปรุงอะวิธีปรุงก็แบบนี้เลยซะโซแบบปรุงให้มันไวที่สุดแล้วก็เป๊ะที่สุดเนาะจะตักเครื่องเครื่องปรุงใส่
นี่แล้ว แต่ว่า เกาเหลาก็บ่น่าจะแม่นเนาะ
น่าจะเป็นต้มเครื่องในไก่บ่เพราะมีไข่มีคือเห็นอันไตไก่เห็นหยัง
แม่นๆ
อ่าของจริงร้านนี้ก็ดังแฮงบ่าวพิมพ์เคยไปมาแล้วเฮ้บ่าวพิมพ์ไปเห็นคลิปมาหลายแล้วทานขาหมู
ว้า ขาหมูนี่ขายเป็นขาเลยเดะนี่เนาะบ่พิมพ์เนาะ
หมูพะโล้ตุ๋นนุ่มๆแม่นขายเป็นขา
เรายังบ่ได้ตุ๋นเป็นขาจักบาทเลยเนาะ
อ่าโถเพิ่มไขมันเลยซะโซ
บ่เป็นหยัง
แต่ว่า
บ่ได้ถ่ายคลิปอาหารไทยโดนก็น้ำหนักลงไปโลกิโลหนึ่งแล้วทุกคน
แต่ว่าอย่างซะโซสังเกตขาหมูที่ว่าเจ้าของร้านเข้ามาตุ๋นนี่มันขาหมูจะคล้ายๆกับน้ำหนักนี่ชิ้นเท่าๆกัน
เพิ่นน่าจะคัดมาหั้นแหละบ่พิมพ์
แม่น
คัดมาให้มันได้ไซซ์เดียวกันอู้ทุกคนน่ากินแรง
เห็นบ่ เยิ้มๆนุ่มๆอื้อถือว่า
ต้องมีมื้อหนึ่งต้องได้ไปเฮ็ดกินแล้วบ่พิมพ์
อ่าถือว่าบ่ท่ากัดเลยนี่ดูดเลย
แม่
ดูดถือว่าออกจากกระดูกมันเลยซะโซ
ว้าว แล้วก็ใส่ผักอืม
ขาหนึ่งถือว่าได้หลายแฮงเนาะขาหนึ่งประมาณจักร้อยประมาณสามร้อยบ่ฮอดบ่หรือว่าประมาณสองร้อย
เออ น้ำพะโล้
นี่
ว้าว อันนี้แหละอยากกินแรงทุกคน
อย่างซะโซ ที่จริงมีสูตรทำได้ซะโซ
แม่นว่ะ
เดี๋ยวถ้าว่ามีเวลาหลายๆต้องเฮ็ดได้เมนูนี้ก็คือเมนูหยังซะโซฮู้บ่
หมูมันเป็นไส้กรอกอีสานว่ะหรือไส้กรอกส้มวะ
อ่าแม่นแล้วไส้กรอกอีสาน
อุ๊ย น่ากินแรงทุกคน
เป็นก้อนเป็นก้อนแบบพอดีคำบ่เนาะ
แม่น
แต่ว่าการมัดเขาจะใช้เครื่องอันจักรช่วยมัดเลยซะโซเดี๋ยวไปเห็นเบื้องล่างก็เฮ็ดมานี่เห็นบ่
ว้าว ทุกคน
บ่ฮู้ว่ายาวกี่เมตรเขาเขาจะขายกันแบบแนวนี้เด้
แม่น อู้ ทุกคน น่า น่ากินแรง
อ่าแล้วก็เตาเตาปิ้งเห็นบ่เตาปิ้งก็แบบเป็นเตาเฉพาะนะโซ
เห็นเขาเจ้ากินอยู่กัดแล้วก็กัดบักเผ็ดใส่หั้นน่ะบ่พิม
แม่นๆกับพริกสด
น่ากินแรง อู้ทุกคน
พริกสดผักสด
หลังจากที่ว่าปิ้งย่างมาเป็นเหลืองแล้วก็โอ๊ย
อืม อันนี้บ่แน่ใจว่าเป็นเตาไฟฟ้าหรือเตาถ่านเนาะเพราะสังเกตบ่ค่อยเห็นควันไฟฮะ
แม่น
ปิดท้ายโดยภาพบรรยากาศเยาวราชคือเก่าทุกคนแต่ว่าคนละมุมกัน
เปิดภาพสโลว์ไป
อ่า
งาม
นี่สถานที่หนึ่งที่ว่าเราอยากไปแฮงในตอนนี้ก็คืออยากไปลอง streetfood อยู่ที่เยาวราชนะทุกคนความรู้สึกของเราสองคนหลังจากที่ว่าได้เบิ่งคลิปนะทุกคนของ
แม่
Street Food Thailand
คันไปแท้บ่พิมเนาะ กินจักมื้อก็คือบ่ครบตามเบิ่งนี่
บ่ครบบ่หมดอ่าเพราะว่าเงินเราบ่พอ <laughs> ต้องได้ใช้เวลานั่นแหละเพราะว่าอาหารไทยก็มีหลายหลากหลายเมนูกันเลยที่ว่าอยากจะ
แม่น
พวกเราอยากจะลอง แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีโอกาสหรือบ่
สาวโสเชื่อว่าถ้าเรา ถ้าเราได้ไปเทื่อหนึ่งแล้ว เทื่อสองเทื่อสามมันต้องได้ตามมา ถ้าเราได้เคยไปนะทุกคน
แม่น ต้องติดใจหั้นแหละอ่า ต้องได้ไปอีก
แม่น
เพราะว่าตั้งสังเกตแล้วยูทูบเบอร์ลาวหลายคนที่ว่าสายสายเที่ยวหรือว่ามักไปเฮ็ดคลิปอยู่ที่เมืองไทย
แม่น
เขาไปครั้งหนึ่งแล้วมันจะมีครั้งที่สองที่สามที่สี่ตามมานะ
แม่นทุกคน
อ่า เราก็บ่ฮู้ดอกว่าความรู้สึกไปครั้งแรกแล้วมันจะเป็นแบบใด แต่ว่าถ้าว่าพวกเราได้ไปก็อาจจะมีครั้งที่สองที่สามตามมาเรื่อยๆหั้นแหละนะทุกคนเนาะ
แม่น
อ่ะนี่ก็ฝากไว้สำหรับทุกคนกับความรู้สึกของบ่าวพิมพ์ซาโซที่ว่าได้เบิ่งอ่าสตรีทฟู้ดเมืองไทยหรือว่าอาหารไทยอ่าที่ว่าเขาขายกันแบบน่าแซ่บแฮงกับวิธีการเฮ็ดกรรมวิธีต่างๆฝีมือของพ่อค้าแล้วก็ลูกค้ารอท่าต่อคิวบรรยากาศ
ส่วนหลายจะเฮ็ดแบบคั่วแบบสดๆเลยเนาะบ่าวพิมเนาะ
อา
บ่ค่อยจะเฮ็ดค้างปะไว้หั้นนะ
แม่นอ่าซาโซฝากปิดท้ายอ่า
อ่า จั่งใดสาวโสกับบ่าวพิมก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะที่ว่าเบิ่งคลิปของสาวโสกับบ่าวพิมเป็นกำลังใจตั้งแต่โดนๆตั้งแต่หลายๆคลิปมาเลยทุกคน
แม่น
จั่งใดก็ช่วยทุกคนอย่าข้ามโฆษณาของเราเด้อทุกคน
แม่น
เพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยๆแล้วก็อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่ว่ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของอ่าสาวโสแซ่บนัวครัวไทย-ลาวเด้
อาเกือบลืมอีกแล้วนะถ่ายมาหลายอี
บ่ลืม
พี แล้ว
บ่ลืมบ่ลืมแล้วก็
นึกบ่ทันคิดบ่ทัน
คอมเมนต์บอกเราคอมเมนต์มาแนะนำหรือว่าพูดคุยพวกเราสองคนได้เด้อทุกคน
โอเคอ่ามื้อนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อน ฟ้าก็มืด
แม่น
แต่ว่าฝนบ่ตก คือแต่ฝนจะตกแต่ก็บ่ตกอา
อืม แน่ เป็นนำหน้าบ่าวพิมก็มืดไปนำนี่แหละ
ขอบคุณหลายๆ <laughs> ขอบคุณหลายๆทุกคน